สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ช่องน้องพิงเพลง Channel นะครับกสิเอ่อมาสรุปเบิ่งครับว่ามีเอ่ออาจารย์ท่านใดที่เพิ่นเข้าแน่นะครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel ก็เป็นแค่แนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับบ่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ การรบกวนกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาแนวทางดีๆมาฝากพี่ฝากน้องมาเริ่มกันเลยครับ นี่ครับ เจ้าแรกครับ เลขของอาจารย์นครพนม เลขของอาจารย์นครพนมนะครับ วิ่งบนล่างให้ศูนย์ของตัว ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ออก ห้าศูนย์สาม นะครับ นี่เข้าเข้า ศูนย์สาม นะครับ เข้าบน ศูนย์สาม ต่อไป อาจารย์จนะนะครับ ให้วิ่งบนล่าง เก้า ตัวเดียวนะครับ ก็เข้าล่างนะครับ เก้า แปด เก้า นี่ครับ อาจารย์จนะ ต่อไป อาจารย์กำแพงแสนให้ห้า ให้ห้าตัวเดียว ให้ห้าตัวเดียวก็เข้าหลักร้อยนะครับ ห้าศูนย์สาม เลขตัดเซียนนะครับ โอ้ เลขตัดเซียน เลขตัดเซียนบนล่างนะครับ ให้ เก้าแปด ออกล่างนะครับ แปดเก้า สลับตัวนะครับ ก็ถือว่าเข่านะครับเด้อ ต่อไปเลขอาจารย์กาฬสินธุ์นะครับ ให้วิ่ง วิ่งบนหนึ่ง แต่วิ่งล่างแปด เข้าที่แปดเก้านะครับนี่ แต่สองตัวไม่เข้านะครับ ต่อไปเลขล็อกตาราง ออก ห้าศูนย์สามแปดเก้า เข้าที่เก้าตัวเดียวนะครับ เลขล็อกตาราง ตารางเลขประจำวัน วันจันทร์นะครับนี่ เข้าเลยครับนี่ ห้าศูนย์สาม เข้านี่ ศูนย์สาม เก้า ก็มาล่างนะครับ ห้าศูนย์สาม และเก้า งวดที่แล้วก็เข้านะครับ งวดนี้ก็เข้า ตารางเลขประจำวันจันทร์ มาเลขอาจารย์นี เลขอาจารย์นีเข้าตัวเดียวนะครับ เข้าล่างตัวเดียว แปด แปดเก้า ต่อไปเลขอาจารย์เป็ด เด็ดทุกงวด งวดที่แล้วให้สี่ เข้าศูนย์สี่ งวดนี้ให้วิ่งบนล่างนะครับ เจ็ดแปด นี่เข้า แปดเก้า นะครับ วิ่งนี้ วิ่ง แปดเก้า ต่อไปเลขลับนะครับ ให้วิ่ง หก กับ สาม เข้าวิ่งนะครับ เข้า สาม นะครับ นี่ ห้าศูนย์สาม เข้า สาม สองตัวไม่เข้านะครับ เลขลับ เลขอาจารย์ต้อย เลขอาจารย์ต้อยวิ่ง แปดเก้า บนล่างเข้าทั้งสองตัวเลย แปดเก้า นะครับ นี่ เข้าล่างสองตัว แปดเก้า แล้วก็เลขวิ่งสาวกรุงเทพให้วิ่ง เก้า กับ สอง ก็เข้า เก้า นะครับ แปดเก้า มา เก้า ล่างนะครับ นี่มาดูเลขอาจารย์ใต้นะครับ เลขอาจารย์ใต้ให้วิ่ง ห้า ตัวเดียว ให้ ห้า ตัวเดียวออก ห้าศูนย์สาม กับ แปดเก้า เข้าที่ ห้า หลักร้อยนะครับ เลขอาจารย์ชมพู่ เลขอาจารย์ชมพู่ให้วิ่งบน วิ่งบน ห้า เข้า ห้าศูนย์สาม เข้าหลักร้อยนะครับ แล้วก็วิ่งล่าง วิ่งล่างนี้ให้ เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เก้าแปด เก้าหนึ่ง เข้าล่างนะครับ เลขอาจารย์ชมพู่ เลขเออ ใช่ไหม ขอโทษครับ อันนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนา น่าจะไม่เข้า ไม่เข้า ไม่เข้าครับ มาเลขอาจารย์เหนือ เลขอาจารย์เหนือนะครับ วิ่งบนล่าง สี่ กับ แปด เข้าที่ แปด นะครับ ส่วนมากเลขวิ่งจะเข้าดีนะครับ สี่ กับ แปด ส่วนมากจะเข้าล่าง ต่อไป เลขอาจารย์สาวใหญ่นะครับ ให้วิ่งบน ศูนย์ เข้าหลักสิบนะครับ ห้าศูนย์สาม เข้าศูนย์บน ให้สองตัวไม่มานะครับ เข้าทุกงวดนะครับ เลขสาวใหญ่นี้เลขวิ่งเข้าดีมาก นี่ค่ะ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วเข้าสองตัวด้วย งวดนี้ไม่เข้าสองตัวนะครับ ของเลขสาวใหญ่ ต่อไปเลขเด่นล่างนะครับ เลขเด่นล่างมีหกแปดเก้าโอ้เข้าตรงๆเลยสองตัวแปดเก้านะครับนี่ ออกห้าศูนย์สามแปดเก้าสองตัวตรงๆนี่แปดเก้าสามตัวสามตัวมาสองตัวเลยเลขเด่นล่าง แม่นมาก เลขวิ่งบนล่างนะครับ ให้ให้เก้ามา ส่วนมากเก้ามา แปดเก้า ออก ห้าศูนย์สามแปดเก้า เข้าเข้าที่เก้านะครับ วิ่งบนล่าง สุดยอด สุดยอด เลขช่างปูน นี่ เลขช่างปูนก็เข้านะครับ ให้วิ่งบนล่าง สอง กับ สาม เข้าที่ สาม ให้ สอง ตัว สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด แปด สาม แปด เข้าที่ สามศูนย์ศูนย์สาม นะครับ เพราะว่าออก ห้าศูนย์สามแปดเก้า เลขช่างปูนเข้าอีกแล้วครับ สาม ตัวให้ เจ็ด สาม ศูนย์ เข้ามาสองงวดแล้วนะครับ เลขช่างปูน ต่อไป เลขอาจารย์ลันนะครับ เลขอาจารย์ลันให้วิ่งบน บนล่างนะครับ วิ่งบนล่าง สาม กับ หก ออก ห้าศูนย์สาม กับ แปดเก้า นี่ครับ สาม มา มาตรงๆเลย กับเขาถือว่าเขาหลายครับ เขาหลายคือกัน ช่องน้องพิงน้องเพ่ง Channel ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและติดตามนะครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel ขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา ใครถูกหวยถูกลอตเตอรี่ก็คอมเมนต์มาให้ดูหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วอย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ